ไม่ทรงค่ะกูก็มาแน่ในค่ะเนาะแสงเย็นก็อยู่ที่อ่าห้องแวกโซมในค่ะเนาะในเมืองผังคานี่ค่ะเนาะนะคะกูก็ในค่ะเนาะใหม่ๆสดๆจากโซนเลยนะคะเนาะส้มตึกมาลงค่ะในเอามาจากในโซนนะคะเนาะอันนี้เป็นเลยล่างค่ะกูก็นี่ค่ะเนาะอันนี้ตึกแบบว่าเอาจากในโซนยก็มาลงลงลงไว้ให้นั่นค่ะนะกูก็นะเพราะว่าไผใครกินส้มเขียวหวานในค่ะเนาะสายน้ำผึ้งค่ะในค่ะเนาะสั่งมาเลยค่ะในคณะกูก็นะสั่งมาเลยค่ะเดมี่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกในค่ะเนาะกูก็เนาะนะคะขั้นตอนมันตึกเอ่อเปิ้นตึกล้างน้ำอยู่ในค่ะเนาะอันนี้เอามาจากโซนยก็มาลงยก็มาล้างอ่าส้มก็เตมีให้ในกูวันกูวันค่ะเนาะบางวันก็เตมีน้ำบางวันก็เตมีเอนั่นขนาดเนาะกูก็เนาะอันนี้หลังจากที่ผ่านกระบวนการล้างอ่ายก็อบแห้งค่ะนะอบให้มันอันที่น้ำยำมันนั่นแห้งนั่นน่ะเนาะยก็อันนี้ได้เป็นขัดเบอร์มันในค่ะนะสั่งมาเลยค่ะกูก็นะ